เมฆ วินัย ถูกลอตเตอรี่ 14 ใบ หลังภรรยาฝันถึงสิ่งนี้ซ้ำๆ เมฆ วินัย โรคตุ่มน้ำพองได้กลับมากำเริบอีกครั้ง แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่มีคนรักคอยอยู่เคียงข้างจำนวนมาก และยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเมฆ วินัย ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 14 ใบ เมฆ วินัยเล่าว่าภรรยาฝันถึงตนเอง 4-5 รอบ เลยซื้อจากอายุ 52-53 วันนี้ก็เลยได้ 53 จำนวน 14 ใบ งวดนี้ใครรวยก็ดีใจด้วย ใครไม่โดนก็สู้กันต่อไป วันนี้ครอบครัว ถือว่าโชคดีติดไม้ติดมือ ปกติโดนทุกงวด แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง หลังจากที่เมฆ วินัยเผยคลิปว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 14 ใบนั้น ทางด้านแฟนๆ ต่างเข้าไปแสดงความยินดีและให้กำลังใจอย่างมากมาย และทางทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความดีใจให้กับคุณเมฆ วินัยและครอบครัวด้วยค่ะ